สวัสดีค่ะ เจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะ ในช่อง Keetar Studio นะคะ ค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Keetar Studio ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้าก็จะมาพูดเกี่ยวกับ สาม สถานะนี้นะคะ ก็คือสถานะที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบ สถานะที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่มนะคะ และก็สถานะที่บอกว่าอยู่ระหว่างการยื่นขอทบทวนสิทธิ์นะคะ ค่ะทั้งสามสถานะนี้นะคะ ก็มีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ หลายๆท่านนะคะกำลังรอคำตอบจากทางกระทรวงการคลังนะคะ หรือจากทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะคะ ว่าจะได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยาหรือไม่นะคะ เพราะว่าสามสถานะนี้นะคะ อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลคัดกรองข้อมูลนะคะ นานแล้วบางท่านรอตั้งนานแล้วแต่ยังไม่มีความเคลื่อนไหวในการเปลี่ยนแปลงสถานะเลยนะคะ วันนี้นะคะตาก็เอาข้อมูลนะคะที่ได้ทราบมาเนี่ยมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังอยู่ในสถานะทั้งสามสถานะนี้ได้ทราบกันนะคะว่า ในวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันเนี่ยเขาจะทำการปิดนะคะ ปิดรับลงทะเบียนยื่นขอทบทวนสิทธิ์นะคะ ในเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาหรือเวลาเที่ยงคืนของวันที่ สิบ นะคะ ซึ่งจะตรงกับวันอาทิตย์ มีความคาดว่าน่าจะเป็นไปได้ว่า สาม สถานะนี้นะคะ จะมีการเร่งดำเนินการตรวจสอบคัดกรองข้อมูลนะคะ ส่วนในสถานะ การตรวจสอบแล้วก็สถานะที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่มนะคะ ทางระบบ เอ ไอ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เร่งที่จะตรวจสอบเพื่อที่จะ เร่งแจ้งผลการตรวจสอบให้กับผู้ที่ลงทะเบียน ส่วนสถานะที่อยู่ในระหว่างการยื่นขอทบทวนสิทธิ์ก็คาดว่าน่าจะแจ้งผลให้กับพี่น้องประชาชนทราบนะคะ ไม่เกินวันที่ สิบ นี้นะ เพราะว่าหากเกิดว่าไม่แจ้งนะคะ เพราะว่าผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะไปยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้ก็คือผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ ก็คือผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์นั่นเอง และก็ผู้ที่ได้ไปทำการยกเลิกการลงทะเบียนโดยที่ไม่ได้ตั้งใจก็คงจะไป ยื่นขอทบทวนสิทธิ์หมดแล้วนะคะ แต่ว่า สาม สถานะนี้นะคะ คือเราก็ไม่ทราบเหมือนกันใช่ไหมคะว่าเราจะได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ หากเกิดว่าในในในวันที่เรากำลังรอเนี่ยแล้วเราได้รับข้อความว่าเราไม่ได้รับสิทธิ์ เขาจะเปิดโอกาสให้เราไปยื่นขอทบทวนสิทธิ์หรือไม่นะคะ ภายในวันที่ สิบ นี้นะคะ คือเราจะต้องทราบสถานะเราแน่นอนสำหรับใครที่ยังกังวลใจอยู่ว่าวันไหนนะคะ ที่เขาจะแจ้งเราวันไหนที่เขาจะบอกเราได้ว่าเราจะมีสิทธิ์หรือเปล่านะคะ คือ ไม่เกินวันที่สิบนี้นะคะ ตอนนี้วันนี้นะคะก็คือวันที่เจ็ด แปด เก้านะอีกสองวันนะคะเราก็จะได้ทราบว่าเรามีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยานี้หรือไม่นะคะสำหรับวันนี้นะคะต้าก็มาแบ่งปันข่าวสารนะคะที่ต้าได้รับข้อมูลมานะคะแต่ว่าต้ามีความคาดว่าน่าจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะคือไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็เผื่อเผื่อไว้นะคะเพราะว่าอาจจะมีการเลื่อนออกไปอีกนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่มารับชมช่อง Keetar Studio นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ